สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ อันนี้อยู่ <laughs> ข้างบ้านเป็นลานจอดรถ แต่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์เอามาปลูกต้นไม้แขวนหมดเลย <laughs> ข้างหน้าก็เต็มข้างหลังก็เต็ม ก็เราจะมาแนะนำ การปลูกพิทูเนีย แล้วก็ปลูกดอกไม้ครับผมลองทำซุ้ม ข้างๆบ้านดูที่ไหนก็ได้ครับผมสักซุ้มหนึ่งซุ้มหน้าบ้านมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผมเอารถไปจอดข้างนอกแล้ว <laughs> รักต้นไม้มากกว่า อยู่ประมาณสักกว้างคูณ3 3คูณ3เมตรนะครับผม บนก็ข้างๆก็ใช้เสา ปูนซีเมนต์2เสาครับผมแต่ถ้าใครมีที่กว้างใหญ่กว่านี้ก็ใช้3เสา จะได้ใช้ไม้น้อยลงไม้หน่อยครับผมหรือ4เสา4เมตรนี่กำลัง สวยเลยครับ4คูณ4แล้วข้างบนก็ ทำไปด้วยไม้เนื้อแข็งครับผม ตีเป็นระแนงไปครับผมง่ายๆ ข้างบนก็ คลุมด้วยพลาสติกใส ที่ Lazada มีขายครับ ไซส์คูณ3คูณ3เมตรก็อยู่ประมาณสัก350ไม่เกิน400อะครับผมคุมกันฝนนะครับผมแล้วก็กรองแสงแดดมาได้ ประมาณสัก 20% แล้วมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ข้างๆก็เลื้อยไปด้วยองุ่น เดี๋ยวต่อไปก็จะมีองุ่นให้มันย้อยลงมาคาดว่า <laughs> ข้างๆนี้ก็ปลูกไปด้วยถั่วฝักยาวครับผมเพื่อจะให้มันเลื้อยมานี่ให้มันย้อยลงมานี่ <laughs> แล้วก็แขวนพิทูเนียเยอะแยะมากมายเลยครับผม โอ้ยหลายสีสัน แล้วก็ไม่ต้องห่วงฝนนะครับผม พอปลูกเสร็จแล้วก็ ฝนตกก็ไม่เป็นไรแต่ก็จะมีสาดบ้าง แต่ก็แก้ไขกันอีกทีหนึ่งแต่พิทูเนียนี่สวยจริงๆนะครับผม ก็ ข้างล่างก็พิทูเนีย <laughs> ฝนตกก็ย้ายเข้ามา เพราะถ้าให้องุ่นมันเลื้อยมาตอนนี้แสงยังเยอะอยู่จริงๆกองแสงลงมาสัก 50% กำลังดีอะครับผมสำหรับปลูกพวกดอกไม้ต่างๆเนี่ยเขาไม่ชอบแสงเยอะมากครับผมไม่สดใส ถ้าจะให้เต็มที่ก็ 50% 60% นี่กำลังดีเลยครับผม แต่ถ้ามีเงินก็อยากจะทำดีๆครับผม ทำเป็นซุ้มแบบโค้งงอเหมือน บริษัทอากาโกครับใหญ่ๆโอ้โห สูงๆอากาศถ่ายเทสะดวกเป็นโรงงานปิด ก็จะปลูกดอกไม้ได้เยอะแยะมากมายเลยสวยงามมากครับผม แต่ตอนนี้ ขาดผู้อุปถัมภ์ <laughs> ฝากดูโฆษณาหน่อยนะครับผมสักคนละ1 นาที หลายๆคนดูก็มิสเตอร์ฟาวก็จะได้ตังค์มาทำเกี่ยวกับดอกไม้ ทำการวิจัยแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วก็เอามา แนะนำให้ FC หรือเพื่อนๆหรือน้องๆพี่ๆต่างๆได้ปลูกกันหรอครับผม แต่ถ้ามีโรงเรียนอย่างนี้สบายเลยครับผมปลูกได้ทั้งปีฝนตกก็ไม่ยั่นแดดจัดเมษานี่ก็ไม่ต้องห่วงครับผม พวกหลายๆต้นไม้นี่ปลูกได้ทั้งปีครับเช่นพิทูเนีย สวยๆงามๆงั้นแหละครับผม ตรงนู้นก็มีเดี๋ยวก็แนะนำไปเรื่อยก็เห็นหมดแล้วล่ะครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์เอามา โชว์ให้ดู หลายๆคลิปแล้ว <laughs> รอบๆบ้าน <laughs> จนจะไม่มีที่วางอยู่แล้ว รดน้ำทีนี้เป็นชั่วโมง โอเคครับผมเป็นไอเดียสำหรับ ผู้ที่อยากปลูกดอกไม้สวยๆไม่ต้องห่วงฝนไม่กังวลฝนไม่กังวลแดดเกินไปก็ทำซุ้มนะครับผมมีปัญหาอะไรคอมเมนต์อยู่ใต้วิดีโอมิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะแนะนำให้นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ ว้าว <laughs> มีความสุขครับกับดอกไม้ ไม่หอมหรอกแต่ก็โอเค แขวน ตั้ง